สวัสดีค่ะ ช่อง zapzaa56 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาเซเว่น เพื่อนๆ เราจะมาซื้อนี่ปลาซาบะ แล้วก็อะไรนะปลากระป๋องอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน อันนี้จะเป็นปลาซาบะแบบซอสเทริยากินะ เดี๋ยวเราซื้อไปกินกัน ทุกคนเรากลับมาจากเซเว่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าปลาซาบะซอสเทริยากินะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ยหน้าตาข้างในมันเป็นยังไงแล้วรสชาติมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันค่ะ จริงๆซื้อไข่ว่าจะมาทอดไข่เจียวแต่ว่าเอาไว้ก่อน วันนี้กินอะไรแบบง่ายๆนะ เพราะว่าเราไปกินส้มตำกันมาแล้วแต่ว่าหิวไงแล้วนี่น้ำพริกปลาแว่น เป็นน้ำพริกปลาสลิดโบราณนะคะ อันนี้นะ ซื้อมาจาก CJ อ่ะ ซื้อ 2-3 รอบแล้วอร่อยดี เอามาโรยข้าวกินนะแม่อ้อยหุงข้าวไว้แล้ว แล้วก็จะกินกับตัวนี้เลย เป็นกระพุนไฟนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมากินกับข้าวแล้วก็กินกับน้ำพริกตัวนี้ นี่ทุกคนอันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะลองตัวนี้เลย มงกุฎทะเล เป็นปลาแมคเคอเรลซอสยำรสเผ็ด นี่เราไม่ต้องยำเองแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะกินกับข้าวด้วยยำ23 บาทกระป๋องละ23
39
อันนี้39นะทุกคน เนี่ยถ้าอร่อยเนี่ยก็โอเคอยู่นะ กินกับข้าวอ่ะ บางทีไม่รู้แบบเบื่อเนาะเบื่อจริงเป็นไหมแบบไม่รู้จะกินอะไรอ่ะเบื่อแบบแค่นี้ก็โอเคละอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ ไปใส่
เดี๋ยว
เป็นไง
หอมอยู่นะแต่
อ่ะ
ต้องเวฟก่อนต้องกินร้อน
เทใส่ เทให้มันดูสวยงามหน่อยสิ เป็นไงรสชาติไอ้กลิ่นเป็นไง
หวาน
ไหนมาดูสิดูหน้าตาหน่อยสิเฮ้ยน่ากินอยู่นะ ได้อยู่น่ากินอุ้ยหอมหอมแบบหอมเหมือนไอ้นี่แหละแบบเหมือนปลากระป๋องทั่วไปอ่ะแต่มันจะมีกลิ่นแบบซอสเทริยากิหน่อยนึง
ใช่ซอสหวานอยู่
ซอสหวาน นี่ค่ะทุกคนหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ราดข้าวให้เด็กๆอ่ะน่าอร่อยดีเดี๋ยวเราเอาไปเวฟแล้วก็กินข้าวกัน
ซอสยำรสเผ็ดแซ่บจัดจ้านตามงกุฎทะเล
อ่ะอันนี้บางคนแบบว่ายังไม่ได้เปิด
ยังไม่เปิด
จะได้กินเมื่อไหร่ก่อนตอนเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากับมาชิมรสชาติกันเพื่อนๆว่ามันจะยังไง
ปลาชิ้นใหญ่นะหรือเปล่าบางทีไม่ออก
โอ้ยกี่ชิ้นกี่ชิ้น
เยอะอยู่เยอะอยู่
เอ้ย3 ชิ้น คุ้ม งานต้องยำเพิ่มไหม
รสชาติก็เหมือนยำเองอะแต่ขาดแค่แบบ
ขาดเผ็ดจ้ะ
ไม่
ขาดสมุนไพรว่างั้น
ขาดตะไคร้โรยหน้า
เออแต่รสชาติยำก็ได้อยู่ใช่ไหม ได้อยู่เลยใช่ป่ะ
ก็แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เออโอ้โหกลิ่นแบบกลิ่นยำออกเลยอ่ะ
ดมไหม
เอ้ยกลิ่นยำออกอ่ะ
ลองดูลองดู
เออกลิ่นยำออกจริงเพื่อนเพื่อนเพื่อน เออหน้าตาน่ากินอยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบสองอันสองอันให้เพื่อนๆดู นี่ อันนี้เป็นปลาเทริยากิยี่ห้ออะไร
ปุ้มปุ้ย
ปุ้มปุ้ย อันนี้เป็นของตามงกุฎนะเป็นยำมงกุฎทะเล
มงกุฎทะเล
นี่หน้าตาน่ากินเลย อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปเวฟก่อนแล้วค่อยกิน
อ่ะ
สาหร่ายมาจากญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆพี่สาวซื้อมาฝาก
เกาหลี
อ่ะเกาหลีอ่ะพูดผิดมาจากเกาหลี เดี๋ยวเราจะมาแบบว่าห่อห่อใส่ข้าวเนาะอันนี้
เอามาเป็นเครื่องเคียง
เป็นแบบว่า เมนูอะไรไม่รู้อะ ไทยปนเกาหลีปนอะไรแล้วไม่รู้ตอนเนี้ย มีน้ำพริกด้วยอ่ะเราก็กินกินไปเนาะเนี่ย อันนี้ถ้าเพื่อนๆแบบเดินซีเจนะ ถ้าเจอนะซื้อติดบ้านไว้ได้เลย คืออร่อย
อร่อยยี่ห้อ
อันเนี้ยอร่อยจริง ๆ แบบไม่แบบเผ็ดแบบมีความเผ็ดอ่ะเออมีความเผ็ดแล้วก็น้ำมันเขาแบบไม่มันเยิ้มไงแบบแห้งๆโรยข้าวเนี่ย อร่อย
แกะแกะแกะให้ดูแกะ
อ่ะแกะให้ดูแกะให้ดู เพราะว่ากินจริง อันเนี้ยกินจริง
อ่า อืม กลิ่นปลาขึ้น
อันเนี้ย แบบถ้าแบบไม่มีอะไรกินนะแบบไม่รู้คิดอะไรไม่ออกเนี่ย
ฉุน
เนี่ยโรยข้าวอ่ะมีไข่
ไข่เจียวร้อนๆ
เออไข่เจียวร้อนๆหรือไข่ต้มนะแล้วก็มีผักสดหน่อยนะ
โอ้โหแซ่บ
โหอร่อย นี่นี่เพื่อนๆหน้าตาเขาเปิดออกมา
แซ่บเวอร์เบอร์
นี่ พริกแห้งแล้วก็มีแบบสมุนไพรใบมะกรูด เนี่ย แบบนี้เลย อร่อย อร่อยจริงไปเดี๋ยวเรากินข้าวกันค่ะ
ขอตัวไปเวฟก่อนนะ
เดี๋ยวเวฟก่อนนะเรามาลองชิมน้ำพริกกันก่อน
อืม
อยากให้รู้ว่าแบบรสชาติมันเหมือนกันทุกกระปุกไหมไง รสชาติน่ะของเขามันจะมีความเผ็ดด้วยนะเพื่อนๆเป็นน้ำพริกบางที่นะบางกระปุกอ่ะมันไม่เผ็ดเลยอ่ะ
โอ้โหข้าวร้อนด้วย
ข้าวร้อนๆเลยทุกคน
อืม
อือหือ กรอบเลยเพื่อนๆกรอบกรุบกรอบกรุบกรอบ
อืม เผ็ดเผ็ด
เผ็ดกินข้าวกับข้าวร้อนๆอ่ะป๊าป๊าลองชิมปลาซาบะ
โอ้โห
อันนี้เป็น ปลาซาบะซอสเทริยากินะคะเพื่อน
ชิม อื้อหือต้องน้ำต้องลองเอาน้ำมาราดข้าว อื้อหือ ลองราดข้าวดูสิน้ำรสชาติ
ๆอร่อยไหม รสชาติเด็กๆ
เฮ้ย
อร่อยไหม
ผู้ใหญ่ก็กินได้
อร่อยเลยเหรอ
อร่อย ไม่ได้อวยนะ
อร่อยนะของปุ้มปุ้ยนะเพื่อนๆของปุ้มปุ้ย
ไม่ได้อวยนะ ไม่ใช่สปอนเซอร์อะไรด้วยนะ
ซอสปลาซาบะซอสเทริยากิของปุ้มปุ้ยนะโอเคผ่านผ่านไหม
ไปจะไปกางเต็นท์อย่า
เอาไปเลยใช่ไหมผ่านใช่ไหม
นี่ด้วย ผ่าน
ผ่านอ่ะโอเคพกพาได้นะเพื่อนๆอ่ะต่อไปเป็นของตาเลยนะ
มงกุฎทะเล
ตามงกุฎทะเล
ยี่ห้อนี้ก็ไม่เคยกิน
อันนี้ไม่เคยกินนะยี่ห้อนี้จะเป็นปลาแมคเคอเรลยำ
โอ้โห โอ้นี่ไงนี่ไงตะไคร้ของเขา
นี่นี่เอ้ยเขามีเครื่องเคียงเครื่องยำนี่
โอ้ย
อ่ะราดข้าวเนื้อปลาด้วยปลา
เดี๋ยวหั่นเนื้อปลาก่อนสิ
อ่ะเนื้อปลาด้วย
อืมอืม
เฮ้ยเขาได้ปลาสามชิ้นนะ เออทำเป็นเล่นไปแค่เท่าไหร่เอง25 บาทตะเกีย
23
23 บาท นี่เพื่อนๆเครื่องเคียงมีนะตะไคร้พริกสดอยู่ในยำเลย ไม่ต้องยำเองอ่ะเพื่อนๆโอ้ยไปกางเต็นท์อ่ะ
แล้วข้าวก็ร้อนด้วยนะเพิ่งหุงเสร็จ
ไปกางเต็นท์เอาข้าวไปหุงอย่างเดียว อ่ะแล้วก็ซื้อพวกนี้ไปอ่ะ ง่ายๆเลยอ่ะ
อื้อหือ
ได้ไหมโอ๊ยผ่านไหมน้ำลายไหลแล้วเนี่ย ผ่านปะเผ็ดเลยเหรอ
เผ็ด
อุ้ย
ต้องกินกับ
ไม่น่าเชื่อ
ตะไคร้นะ
โอ้ต้องกินกับเครื่องเคียงเข้าไปเลยใช่ป่ะโอ้ยไม่น่าเชื่อ
เผ็ดว่ะ
โอ้ยสุดยอดผ่านใช่ไหม
ผ่าน
ผ่านเลยอ่ะพี่เซียนพี่เซียนมาชิมสิลูกมาชิมปลาซาบะสิ
เจ้าน้ำราดให้นะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก โอ้ยพี่เซียนบอกอร่อยมากแสดงว่าผ่าน อ่ะโอเค อ่ะสรุปว่าสองอันเนี้ยที่เราไม่เคยกินเนี่ยซื้อมาเนี่ยรสชาติผ่านนะ
นี่
เพื่อนๆต้องไปลองกินอ่ะเดี๋ยวจะให้ลูกชายลอง
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
นี่ขายได้ใน CJ นะ
เออในเซเว่นไม่มี มีแต่ใน CJ เป็นแมงกะพรุนไฟคล้ายๆหมึกกรุบนะแต่อันนี้มันคือแมงกะพรุนไฟไง
นี่เดี๋ยวจะให้เขากินเปรียบเทียบระหว่างหมึกกรุบ
เออหมึกกรุบอ่ะเขาเคยกินแล้ว เดี๋ยวจะให้เขาลองกินกะพรุนไฟดู ว่ารสชาติมันเป็นไง พี่เชนชอบกินหมึกกรุบไงลองชิมว่า
ชิมแบบเออ
คลุกก่อนคลุก
เนี่ยพี่เซียนเขาสไตล์พี่เซียนกินหมึกกรุบ
กินสดกันดีกว่า
เออกินสดกินสด
ลองดูว่ามันเผ็ดกว่ากันหรือเปล่า เผ็ดน้อยเผ็ดมากกว่าหมึกกรุบรสซองแดงอ่ะ
นิ่มกว่า
อ่ะ
นิ่มกว่าแล้วรสชาตินะลูก
รสชาติ
เผ็ดพอดีใช่ไหม
น้อยกว่า
เผ็ดน้อยกว่าอ๋อ
ใช่เพราะว่าอันนี้เขาเป็นซองหน้าซองเขาเขียนว่าเผ็ดพอดีน่าจะเหมือนซองส้มป่ะลูกเผ็ดพอๆกับซองส้มไหมหรือเผ็ดน้อยกว่า
ส้ม
เอาเหรอ
น้อยกว่าหมึกกรุบซองส้ม
เดี๋ยวลองซองหมึกกรุบสีแดง
เอออ่ะหมึกกรุบสีแดงนี่น่าจะแบบหลายคนแบบคงแบบเคยได้กินแล้วอ่ะ
เออ
อันนี้ความเผ็ดมันจะแบบโอ้ถ้าใครไม่กินเผ็ดกินไม่ได้อ่ะแต่ถ้าใครแบบ
เออ
แต่ถ้าใครกินเผ็ดน้อยอ่ะ
นี่อ่ะอันนี้หมึกกรุบ
ก็ซื้อลองซื้อกระพุนไฟกิน
อ่ะนี่หมึกกรุบ
อันนี้หมึกกรุบที่ขายในเซเว่นขายในซีเจทั่วไปมี อันนี้แหละ
ถือกว่ามากเลย
อันนี้แหละเป็นสูตรเผ็ดอ่ะสรุปว่าถ้าอันเนี้ยแต่ว่าเป็นแบบรสชาติเดียวกันใช่ไหมเป็นเหมือนหมึกหมึกเผ็ดเผ็ดแล้วเผ็ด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 ขึ้นหนูเอาน้ำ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 ลูกน้ำน้ำน้ำ
อ่า
อ่ะใครกินเผ็ดน้อยๆนะก็ซื้อกระพุนไฟไปกินนะคะเพื่อนๆ
ข้าวห่อสาหร่าย
อันนี้ห่อสาหร่ายแล้วเดี๋ยวแม่อ้อยขอกินบ้างนะคะ
ข้าวห่อใส
อ่ะนี่สไตล์เกาหลีนะคะเพื่อนๆห่อสาหร่ายกินกับกระพุนไฟนะคะเพื่อนๆโอ้โหวันนี้หลายสไตล์ค่ะเพื่อนๆเออนั่นแหละอื้อหืออร่อยแบบไม่จำเจนะคะเพื่อนๆ
ใช้ได้ใช้ได้
เอออร่อยค่ะอร่อยโอเคเดี๋ยวแม่อ้อยขอกินข้าวด้วยกัน
เผ็ดน้อยกว่า
น้องซินอยู่บ้านเพื่อน เพื่อนมาตามเพื่อนเพื่อนนะเขาเผากุ้งกินกันเขามาชวนน้องซินไปกินด้วย เป็นเพื่อนน้องซินนะแม่อ้อยขอกินมั่งเนี่ยน้ำพริกเนี่ยแบบชอบมากเลยซื้อตั้งแต่ครั้งแรกแบบแล้วก็ซื้อมาตลอดเลยปลาสลิดโบราณ มาห่อด้วย วันนี้ก็กินอะไรง่ายๆนะเพื่อนๆ คือไปกินส้มตำมาแล้วอะ กลับมาก็หิวอีก แล้วก็แบบไม่รู้จะกินอะไรไง
อืม
แบบนี้ก็อร่อยดีนะ
สาหร่าย
อืม
ข้าว
อร่อย
อื้อหือ
อร่อยไหมลูก
น้ำพริก
อืม กินข้าวด้วยกันค่ะ
โอ้โห สาหร่ายข้าวน้ำพริก
ใครแบบว่าไม่กินข้าวไม่กินข้าวยังไม่กินอ่ะดูคลิปนี้หิวเลย ไปเซเว่นเลย
อื้อหือ
บางทีกดสั่งเซเว่นอ่ะ มันมีไม่ครบไงเมื่อกี้กดสั่งไปแล้วอันนู้นก็ขาดอันนี้ก็ขาดก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ไปเองเลย
หมูยำนี้สุดยอด
อืม อร่อย
อื้อหือยำเผ็ดใช้ได้ใช้ได้
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่อง zapzaa56 ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีโฆษณาก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ please มากินข้าวกันต่อ
สาหร่าย
อืม
ข้าว ยำโอ้โห
เฮ้ยเพื่อนๆยำใช้ได้เลยอ่ะ คือแบบไม่ต้องไปหานั่งซื้อเครื่องมะนาวพกพริกตะคงตะไคร้แล้วคือมันอยู่ในนี้หมดแล้วอ่ะ ไม่เคยกินนะเพื่อน
เอาลูก เอาอีกไหม
ๆตอนแรกคิดว่ามันจะ
เอาอีกไหม
อร่อยเหรอมันจะอร่อยเหมือนเรายำเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอเราเปิดใจเนาะลองซื้อมาลองกินดูมันก็อร่อยดีอ่ะเพื่อนๆ
อื้อหือ
เป็นอาหารมื้อวิเศษ
โอ้โห
กินข้าวกันค่ะกินข้าว อร่อย
เออนี่ก็อร่อยอันนี้สุดยอดเลยจริงๆสบาย
มาชิมมาไม่ชิม
อร่อยมาก โอ้ แซ่บ
อย่างนี้น้องซินน่าจะชอบนะน่าจะกินได้เนาะ
ไปกางเต็นท์กันไปด้วยว่ะ
เออ
ใครกางเต็นท์เนี่ย
อร่อยเลยอ่ะเอาข้าวไปหุง <laughs> อย่างเดียวเลย ได้ ช่วยชีวิตได้เวลาหิวหิวเนี่ย อร่อยเลยเพื่อน
โอ้โหสาหร่ายห่อข้าวน้ำพริกนี่เข้ากันดีมากเลย อร่อยอะเพิ่มข้าวนิดนึงดีกว่า
เติมข้าวแล้วเห็นไหมทุกคน
เออไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อว่าอร่อยอร่อยจริงเห็นไหมเติมข้าวเลย
ใช้ได้ใช้ได้ น้ำพริกนี้ก็มา อร่อยไม่เปลี่ยนเลยยี่ห้อเนี้ย ลองไหมลูก เนี่ยเนื้อปลาสลิดด้วย
ปกติซื้อน้ำพริกในห้างอะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
กินไม่ค่อยได้
กินไม่ได้นะเพื่อนๆ แบบซื้อมากินครั้งเดียวอะ แล้วก็ไม่คิดจะซื้ออีกเลยอะ แต่ยี่ห้อเนี้ย หยิบบ่อยมาก คือแบบว่ารู้แล้วไงว่ามันอร่อยไง คือแบบถ้าอยากกินก็คือหยิบได้เลยอะ เป็นอะไรนะ อย่าลืมนะเพื่อนๆ น้ำพริกปลาสลิดโบราณป้าแว่น นี่นะคะ
เป็นจาน
มีเติมข้าวอีกคนหนึ่งแล้วอ่ะ
ในซีเจ
โอ้ แน่นอน
บางทีแบบ ก็ไม่รู้จะกินอะไรแบบ เออ เราก็ลองซื้อมากินกินนะ
หมดไปเลยลูก
ให้หมดไปเลย กินให้หมดเลยลูก
ไม่ไหว ไม่ได้หุงเยอะ
หุงให้กินให้มันหมดหมด อิ่ม อร่อย ได้เผ็ดนะ เผ็ด
ดูนะ
อย่าบอกว่ารสชาติจืดนะ คืออร่อยเลยอะ
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อว่าจะแบบถึงรสเลยอะ
แต่ถ้าให้กินเผ็ดเก่งๆ นะ
ซอยพริกเพิ่ม
ซอยพริกเพิ่ม
แต่แบบโหยำโอเคเลยอะ น้ำพริกนี่ก็สุดยอด เดี๋ยวมาว่าจะเติมข้าวอีกจาน ไปดีกว่า